5 เรื่องที่คุณควรรู้หากอยากบูชาท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นข้อมูลเด็ดๆนะที่ผมได้รวบรวมนะจากผู้ที่ศรัทธานับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณมาหลายปีนะหลายๆคนด้วยนะรวบรวมและขอเทคนิคเขามาในการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณยังไงแบบไหนดีมีเทคนิคอะไรสอนไหมนะเพราะว่าตอนนี้องค์ท้าวเวสสุวรรณโนรู้สึกว่ามีกระแสนะค่อนข้างโด่งดังเป็นอย่างมากคนเริ่มเข้ามาศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนกันเยอะมากขึ้นผมเลยไปทำข้อมูลนี้มาให้กับพี่ๆน้องๆนะ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณและพี่ๆน้องๆที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะฟังเรื่องราวทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์สามารถฝากประสบการณ์ได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความก็มาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการนะฝากประสบการณ์ที่ท่านได้พบเจอมาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือเรื่องราวแปลกๆในชีวิตของท่านนะครับและเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์เลขหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้ถนัดเล่น Facebook ไปที่ ID Line ได้เลยผมได้ขึ้น ID Line ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องที่1ดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งดอกไม้สำคัญในการถวายให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนหลายๆคนที่กราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณโนมานานแล้วน่าจะพอทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่ผู้ที่มาศรัทธาท่านหรือมาบูชาท่านใหม่ๆอาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้หลายๆคนรุ่นเก่าๆที่เขาบนบานศาลกล่าวองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมักจะบนบานศาลกล่าวด้วยดอกกุหลาบสีแดงวันเวลาที่จะถวายข้าวของให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆก็จะมีดอกกุหลาบสีแดงร่วมไปด้วยในการถวายให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเพราะมีความเชื่อกันว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณโนชอบดอกกุหลาบสีแดง เรื่องที่2การทำบุญ การทำบุญถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นผู้ที่เลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากหลายๆคนนิยมบนบานศาลกล่าวท่านด้วยการทำบุญถวายให้กับท่านอาทิเช่นถ้าหนูสำเร็จเรื่องนี้ถ้าผมสำเร็จเรื่องนี้ผมจะไปปฏิบัติธรรมถวายให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนหรือผมจะไปถวายสังฆทานให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเราทำบุญเราควรอุทิศบุญให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนด้วยเพื่อเชื่อมบุญสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเวลาเราทำบุญเราก็ระลึกนึกถึงในใจหรือเวลาเราได้กรวดน้ำเราก็ระลึกนึกถึงบอกกล่าวว่าขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้อุทิศให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโน เพียงเท่านี้เองง่ายๆเป็นการถวายบุญให้กับองค์ท่าน เรื่องที่3แก้ทางสามแพร่ง ตามความเชื่อถ้าบ้านของเราอยู่ตรงทางสามแพร่งหรือร้านค้าของเราอยู่ตรงทางสามแพร่งเขาเรียกว่าทางไม่ดีหรือทางผีผ่านคนไทยนิยมอัญเชิญผ้ายันท้าวเวสสุวรรณไปติดไว้ที่หน้าบ้านหรือร้านค้าเพื่อลดแรงปะทะตรงนั้นนะครับและอีกหนึ่งความเชื่อบอกกันว่าถ้าบ้านหลังไหนหรือสถานที่ไหนนะครับนะมีความแรงเรื่องอาถรรพ์ต่างๆมีทูตผีปีศาจแฝงอยู่ที่บ้านหลังนั้นให้อัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือผ้ายันขององค์ท้าวเวสสุวรรณไปประดิษฐานที่นั้นจะลบล้างแรงอาถรรพ์ต่างๆหรือขับไล่ทูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากสถานที่นั้นได้
เรื่องที่ 4
ความเชื่อเรื่องการบน ความเชื่อเรื่องการบนที่เราเคยได้ยินกันมาอยู่ตลอดอาทิเช่นถ้าอยากจะบนบานศาลกล่าวองค์ท้าวเวสสุวรรณโนให้บนด้วยดอกกุหลาบสีแดงนะครับประทัดนะครับนั้นหรือผลไม้หรือการทำบุญแต่วันนี้ผมได้มาอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆนะสำหรับคนที่อยู่ในสายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะที่เขานิยมนำไปบนบานศาลกล่าวกันนะครับแล้วบอกว่าประสบความสำเร็จบ่อยครั้งด้วยอันเนี้ยผมแนะนำนะเป็นเทคนิคเล็กๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะในเทคนิคตรงเนี้ยเพราะว่าการบนบานศาลกล่าวอ่ะอยู่ที่แต่ละบุคคลอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ว่าผมถามน้องๆที่ไปถามกลุ่มคนเหล่านี้มานี่แหละนะบอกว่าควรบนบานศาลกล่าวอะไรนะครับนะมาในสายเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าแล้วบอกมาเป็นทิศทางเดียวกันหลายๆท่านผมก็เลยเฮ้ยน่าสนใจแล้วผมยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีของสิ่งนี้ในการเอาเข้าไปบนองค์ท้าวเวสสุวรรณโนด้วยนั่นก็คือข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวแดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะเขาบอกว่าสุดยอดจริงๆเขาบอกเวลาบนเนี่ยให้บนดอกกุหลาบข้าวเหนียวแดงแล้วก็ประทัดนะให้บนเป็นชุดแบบนี้บางคนก็บอกว่าข้าวเหนียวแดงเดี่ยวๆเลยก็ได้นะดีนะท่านชอบนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมฟังมาจากหลายๆคนเขาบอกว่าก็คือหนึ่งเลยคือดอกกุหลาบข้าวเหนียวแดงแล้วก็ประทัดแต่ณตอนนี้คือทางวัดเนี่ยอย่างเช่นทางวัดจุฬามณีหยุดให้จุดประทัดแล้วเราก็เน้นแค่ข้าวเหนียวแดงกับดอกกุหลาบนะครับนะบนคู่กันนะและเขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดู เรื่องที่5เรื่องต้องห้าม เรื่องต้องห้ามนี้สำคัญมากณตอนนี้กระแสของวัดจุฬามณีกำลังโด่งดังเป็นอย่างมากผมก็ได้คุยกับน้องๆหลายๆคนที่นับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณโนที่อยู่สายวัดจุฬามณีน้องบอกว่าข้อนี้สำคัญมากเลยนะพี่นะหลายๆคนควรต้องรู้เอาไว้นะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าศิษยานุศิษย์ของวัดจุฬามณีเกิดใหม่ขึ้นทุกวันนะครับนะนั่นก็คือห้ามถวายของคาวและของสดโดยเด็ดขาดเพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนท่านคือองค์เทพ นะเราจึงไม่ควรถวายของคาวและของสดโดยเด็ดขาดนี่คือคำที่หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านมักจะพูดเอง และน้องท่านนี้ก็คือน้องโกเต่าจอมบึงนะก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะหลวงพ่ออิฐก็ได้พูดกับน้องเรื่องนี้ด้วยว่าห้ามถวายโดยเด็ดขาดนะเพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านคือองค์เทพถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะในการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะโดยเฉพาะสายวัดจุฬามณีควรรู้ไว้โดยเด็ดขาดเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านพูดบอกกล่าวมาเองเลยและนี่ก็คือ5ข้อนะสำคัญนะในการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณสำหรับคนที่เพิ่งมาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณใหม่ๆนะอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวเทคนิคตรงนี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันและคราวหน้าผมจะหาเทคนิคดีๆนะมาฝากให้กับพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณอีกและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ